กลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ เข้าวงมาลูกนี้ จุก มาแล้วใส่ก่อนครับผมโอ้โห1-2 แต้มเนี่ยได้แน่นอนครับตอนนี้มาร์คลพบุรี เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของ บังแนนได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ โหเล่นกันโคตรไกลนะ โอ้ได้10 เมตรเหรอ
สนาม12
โอ้โห โจว่าอาจจะไม่ จบขึ้นมาบอยลพบุรีตึบ โอ้โหใบนี้ drop ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเก็บ1 แต้มในสนามไปได้ คุมโซนใบนี้นี่โคตรดีเลยนะ เล่นระยะค่อนข้างไกลเลยทุกคน ประมาณ10 เมตรนะครับโดยประมาณนะ เอาครับเรามาดูครับทีมของอาร์ตพิจิตรครับส่งมือตีไปตีเลย บูม มือตีของทางด้าน อาร์ตพิจิตรครับ จุกขึ้นมาแล้วตีต่ำครับผมใบแรก พอตีต่ำเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมือขึ้นมา ดูลายเลยครับผมนะ ดังนั้นตู้อาร์ตพิจิตรครับผมใบนี้จะเล่นตรงไหน ดูครับผมตู้มือขึ้นของอาร์ตพิจิตรลูกนี้นี่จะขึ้นไปคุมโซนอยู่ตรงไหนฮะ เข้ามา ต้องยืน drop ครับจบขึ้นมาครับ ตึบ โอ้โหเอาครับลูกนี้ถือว่าอยู่ในโซนที่ดีฮะ แล้วสามารถตีได้ด้วยนะ เอาครับทางด้านทีมของอาร์ตพิจิตรไม่สนใจครับส่งมือตีครับผมบูมไปตีเลย เข้ามา จุกขึ้นมาแล้วตีโดนโอ้โหแล้วลูกนี้ตีได้ดีฮะ คือตีโดนแปลกๆครับผมทุกคน จกมาครับ ตึ้งโอ้โหโดนสี่ข้างนะ เอาครับเปลี่ยนไปครับเก็บ1 แต้มในสนามไปได้ ทางด้านทีมของบังแนนไม่สนใจส่งมาปุ๊บลพบุรีไป จบขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยครับผมได้2 แต้มในสนามเลยครับไปนี้ โอ้โหดูว่ามาร์คลพบุรีครับ ตึก ตีได้ดีจริงๆฮะได้2 แต้มในสนามไป เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ทางด้านทีมของ อาร์ตพิจิตรครับ ส่งตู้มือขึ้นไปขึ้นคุมโซนก่อนครับไปนี้ในสนามเสียอยู่2 แต้ม จบขึ้นครับตึก โอ้โหลูกนี้อย่างดิ้นเลยนะทุกคน drop มานี่โอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่าลูกดิ้น control ยากมาก นะก่อนอื่นครับขอขอบคุณครับผมพี่มหาชาติพันตานะครับผมนะ ประธานชมรมพิบูล2325นะครับ ที่เชิญเพจเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในรายการพิบูล2325 โอเพ่นครั้งที่ 4 ในครั้งนี้ฮะ ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่มหาชาติพันตาเป็นอย่างสูงเลยนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเรามาขอขอบคุณสปอนเซอร์กันทีหลังฮะต้องขอขอบคุณพี่มหาชาติพันตาก่อนฮะที่เชิญเพจเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับทำให้ทุกคนทั่วโลกครับผมได้ชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้กันทุกคนนะครับ เอาครับเรามาดูครับผมในสนามตอนนี้นี่ยังเสียแต้มอยู่ครับ1แต้มในสนามให้กับทีมของบางแนนอยู่ฮะ เอาครับลูกนี้เล่นยังไงครับทีมของอาร์พิจิตร เข้ามา จบมาครับ ตึบ โอ้โหดูครับสนามนี้เล่นยากมากเลี้ยงเสียแต้มอยู่ด้วย ครับในสนามนี่ทีมของบางแนนได้อยู่1แต้มแล้ว บอยลพบุรีครับลูกนี้ ตึบโอ้โหต่ำเยอะฮะต้องตี2ฮะตี2รับ3ติดหมดรับ5ครับเอาง่ายๆมาร์คลพบุรีครับเหลืออีก2ใบในมือโอ้โห ตี2รับ3ครับคุ้มอยู่นะ กับสวัสดีทุกคนด้วยครับเข้ามาลูกนี้ จุก มาแล้วใส่ก่อนครับผมโอ้โห1-2แต้มเนี่ยได้แน่นอนครับตอนนี้มาร์คลพบุรี ดูครับภาพช้าครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ ปัก2แต้มในสนามได้แน่นอนตีโดนรับ4ตีติดรับ5ครับใบนี้พี่ทอง เข้าวงมา ลูกนี้ จุก มาโอ้โห5แต้มด้วยหรือเปล่าครับอย่างนี้ แล้วลูกในมือเหลืออีก1ใบครับผมบอยลพบุรีเก็บเลยครับ6แต้มหรือเปล่า เดี๋ยวรอสกอร์ขึ้นนะครับผมนะ โอ้โห ไล่2แล้วติดหมดฮะ6หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูครับว่าสกอร์จะเป็น8หรือว่าเป็น7หรือว่าเป็น6 8ครับผม6แต้มในสนามครับผมไม้เดียว สกอร์เลื่อนเป็น8-1เลยฮะ